วันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมบ้านพร้อมที่ดินติดถนนสายหลักหมายเลข 3357 เส้นนี้เลยค่ะ เนื้อที่ 324 ตารางวา อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ เป็นโฉนดนส4จขุดแดงนะคะ ภายในที่ดินค่ะ หลักเขตหลักหมุดพร้อม มีบ้านหนึ่งหลัง แล้วก็มีร้านค้าอยู่ด้านหน้าด้วยนะคะ ที่ดินเสมอกับถนนเลยอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ สาธารณูปโภคน้ำประปาไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตพร้อมเลยนะคะ ทำเลดี เหมาะที่จะเปิดกิจการร้านค้าร้านอาหาร หรือว่าจะซื้อเก็บก็ได้นะคะ นี่ค่ะด้านหน้าของที่ดินเราเสมอกับถนนสายหลักเลยค่ะ การเดินทางสะดวกสบายมีรถสัญจรผ่านไปมาตลอดทั้งวันเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพื้นที่โรงรถแล้วก็พื้นที่ร้านขายของอยู่ด้านหน้าค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นบ้านที่อยู่ในที่ดินมีทั้งหมด 2 ห้องนอน 1 ห้องโถงค่ะ พื้นที่ใช้สอยคร่าวๆนะคะ อยู่ที่ประมาณสัก 100 ตารางเมตรค่ะ ส่วนด้านหลังยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะคะ ไว้ปลูกต้นไม้ทำสวนทำการเกษตรค่ะ เดี๋ยวดิมพาไปเที่ยวชมบรรยากาศด้านหลังของที่ดินค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นด้านหลังของที่ดินอยู่ทางทิศเหนือค่ะ หน้ากว้างอยู่ด้านหลังนะคะ อยู่ที่ 33 เมตร มองเห็นวิวภูเขาด้วย บรรยากาศดีค่ะ ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะคะ ไว้ปลูกต้นไม้ทำสวนทำการเกษตร หรือว่าจะขุดบ่อเลี้ยงปลาก็ได้ค่ะ หลักเขตแนวเขตของที่ดินเรานะคะ มีครบทุกจุดมองเห็นชัดเจนเลย ภายในที่ดินด้านท้ายนะคะ ก็ปลูกต้นกล้วยต้นมะพร้าวไว้แล้วบางส่วนนี่ค่ะ พื้นที่โล่งๆตรงนี้ก็อยู่ในที่ดินของเราทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนด้านหน้าฝั่งที่ติดถนนสายหลักค่ะ หันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ ผังที่ดินตามที่ดีมแนบไว้เลยค่ะ บรรยากาศดี วิวโล่งกว้าง มองเห็นวิวภูเขาด้วยนะคะ หาของทานสะดวกสบายเลย จากกรุงเทพค่ะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะคะ มายังที่บ้านเพียง 83 กิโลเมตรเท่านั้น หรือว่าจากโรงพยาบาลโพธารามที่ว่าการอำเภอโพธารามค่ะ มาที่บ้านเพียง 17 กิโลเมตรค่ะ นี่ค่ะ ภายในที่ดินก็ปลูกต้นไม้ไว้แล้วนะคะ มีพืชผักสวนครัวไว้เรียบร้อยแล้ว สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวัน